อาคารโรงแรมและรีสอร์ทกว่า100แห่งที่เปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยวบนเกาะหลีเป๊ะตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองสตูลกำลังถูกตรวจสอบและดำเนินคดีตามกฎกระทรวงปี 2535 และพรบควบคุมอาคารปี 2522 ห้ามก่อสร้างอาคารใดๆบนเกาะค่ะยกเว้นสร้างเฉพาะที่อยู่อาศัยเท่านั้น นายอมรินทร์สาลากิจเลขานุการสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจเกาะหลีเป๊ะก็บอกว่าการนำกฎกระทรวงปี 35 และพรบควบคุมอาคารปี 2522 มาบังคับใช้และดำเนินคดีกับผู้ประกอบการโรงแรมและรีสอร์ทสร้างผลกระทบให้กับกลุ่มธุรกิจอย่างกว้างขวางค่ะ ตอนนี้มีโรงแรมและรีสอร์ทกว่า100แห่งถูกดำเนินคดีในข้อหาก่อสร้างอาคารไม่ได้รับอนุญาต บางรายไม่สามารถประกอบธุรกิจได้ก็เลยเรียกร้องให้ยกเลิกหรือแก้ไขกฎกระทรวงดังกล่าวเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของเกาะหลีเป๊ะเพราะว่านี่เป็นเกาะท่องเที่ยวค่ะสร้างเม็ดเงินให้จังหวัดปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 4,000 ล้านบาท ตอนนี้ผู้ประกอบการยื่นหนังสือให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลและข้อเท็จจริงที่ดินเกาะหลีเป๊ะให้ชะลอการดำเนินคดีกับผู้ประกอบการออกไปก่อนค่ะ
ท่องเที่ยวที่ภาครัฐส่งเสริมมาโดยตลอดเนี่ยไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนก็แล้วแต่เนี่ย หลีเป๊ะกลายเป็นว่าท่องเที่ยวสร้างเงินให้กับประเทศ แต่ทำผิดกฎหมายโดยไม่ได้ตั้งใจไปโดยปริยาย ดังนั้นเนี่ยเราอยากจะวิงวอนให้ทางภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย เร่งดำเนินการ แก้ไขหรือยกเลิกกฎกระทรวงฉบับที่ 35 ให้ด้วย จะเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างมากนะครับ ทั้งในแง่มุมของด้านเศรษฐกิจ แง่มุมของการพัฒนาเรื่องอื่นๆต่อเนื่องจากการที่ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะ
ค่ะไปดูกฎกระทรวงปี 2535 และพรบควบคุมอาคารปี 2522 ที่ผู้ประกอบการอ้างว่าส่งผลกระทบกับธุรกิจบนเกาะ เนื่องจากกฎกระทรวงที่ออกตามพรบฉบับดังกล่าวกำหนดบริเวณพื้นที่เกาะหลีเป๊ะห้ามก่อสร้างอาคารใดๆค่ะ อนุญาตให้สร้างได้เฉพาะสิ่งที่เรียกว่าเป็นที่อยู่อาศัยเท่านั้นนะคะ ผู้ประกอบการเขาก็เลยอ้างว่าดูจะย้อนแย้งกับการชูให้หลีเป๊ะเป็นเกาะท่องเที่ยวอย่างสิ้นเชิงค่ะ